สะพานข้ามแม่น้ำแควตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศเหนือ ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 323 ประมาณ 4 กิโลเมตร แยกซ้ายประมาณ 400 เมตร ปัจจุบันใช้เป็นทางสัญจรของรถไฟสายธนบุรี ไปยังน้ำตกไทรโยคน้อย หรือทางรถไฟสายมรณะในอดีต
ค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ เลือกเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เลยค่ะ ที่แรกที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือหัวรถจักรไอ้น้ำค่ะ หรือว่าที่คนเมืองกาญเนี่ยรู้จักกันในชื่อว่ารถไฟคุณปู่นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูสถานที่ต่อไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้ เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความทารุณของสงครามและโรคภัย ตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกหลายหมื่นคนต้องเสียชีวิตลง สะพานข้ามแม่น้ำแควมีความสำคัญยิ่งแห่งหนึ่ง เป็นสะพานที่สำคัญที่สุดของเส้นทางสายมรณะ สร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยกองทัพญี่ปุ่น ได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ได้แก่ ทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และนิวซีแลนด์ ประมาณ 61,700 คน สมทบด้วยกรรมกรชาวจีน ญวน ชวา มลายู ไทย พม่า และอินเดีย อีกจำนวนมาก มาก่อสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นเส้นทางผ่านไปสู่ประเทศพม่า ซึ่งเส้นทางช่วงหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ จึงต้องมีการสร้างสะพานขึ้น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้นะคะก็คือรางรถไฟค่ะ เขาเนี่ยจะเชื่อกันว่าหนึ่งไม้หมอนนะคะ จะเท่ากับหนึ่งชีวิตคนที่เสียไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ต้นขบวนรถไฟค่ะ ตรงบริเวณข้างๆนะคะ ก็จะมีร้านเสื้อผ้า ร้านอาหารขายนะคะ แล้วก็มีจุดจำหน่ายตั๋วรถไฟด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วนะคะ ก็จะมีป้ายบอกเลยว่าไปที่ไหนประมาณกี่โมงขบวนนี้ออกกี่โมงค่ะ
ปัจจุบันสะพานข้ามแม่น้ำแควได้กลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ
เราก็อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควของจริงแล้วค่ะทุกคน
ในนี้นะคะเขาจะมีข้อห้ามก็คือห้ามนำจักรยานเนี่ยมาขี่ในทางขบวนรถไฟนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโซนที่พักค่ะ อยู่ที่โรงแรมริเวอร์แคววิวนะคะ มีทั้งคาเฟ่อเมซอนแล้วก็เซเว่นครบจบในที่เดียวสำหรับนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นที่ขายของฝากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ในโซนของฝากนะคะ ซึ่งจะมี2โซนค่ะจะขายพวกเพชรพลอยไพลินนะคะ แล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นคาเฟ่ด้วยค่ะ คาเฟ่ซินาริโอนะคะ ครบจบในที่เดียวเลย สะพานไปเลย เราไปดูของฝากกันเลยค่ะ